ตอนนี้นะครับ เครื่องกั้นอัตโนมัติชำรุดนะครับ ต้องใช้เจ้าหน้าที่นะครับ ในการดึงแผงกั้นนะครับ ที่ซุ้มโป่งใหม่นะครับ กับขบวนธรรมดาที่ สองห้าแปด นะครับ กำลังผ่านนะครับ จุดตัดทางรถไฟซุ้มบ้านโป่งใหม่ ขบวนมาแล้วนะครับ ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ ปู่ GEK สี่ศูนย์หนึ่งหก นะครับ ทำขบวนที่ สองห้าแปด นะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ ผ่านซุ้มโป่งใหม่ไปแล้วนะครับ สำหรับขบวน สองห้าแปด นะครับ ก็ฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ